สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง Evefyday channel นะคะ ใครที่อยากแต่งตามลุคนี้นะคะ ก็ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลุคหน้าสดนะคะ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าลุคสาวจีนนะคะ ลงเป็นน้ำตบตัวเดิมนะคะของฮาดานาบุนะคะ อีฟใช้เป็นตัวสีน้ำเงินตลอดเลยนะคะช่วงนี้ พยายามทาแบบ ให้เบามือนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวหน้าเราจะเกิดริ้วรอยได้ง่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงครีมบำรุงกันก่อน วันนี้อีฟก็จะทาเป็นครีมบำรุงของยูซลีนนะคะ เพื่อให้หน้ามีความชุ่มชื้นมากขึ้น เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะมีความติดทน แล้วก็ทำให้หน้าเราอิ่มฟูมากขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าอีฟก็จะค่อนข้างที่จะแห้งเลย ไปดูเทคนิคมานะ เขาบอกว่าให้ทาครีมแบบเวลาทาคออย่างเงี้ย ทาขึ้นอย่างนี้ เวลาทาหน้าเราก็ทาขึ้นอย่างนี้ ยกหน้าเราขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้ หน้าไม่หย่อนคล้อยลง เขาว่าอย่างนั้น เตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะลงกันแดดค่ะ กันแดดวันนี้อีฟใช้เป็นของตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนื้อค่อนข้างจะบางเบาเลยนะคะ ก็จะบีบมาเยอะหน่อย ทาครีมกันแดดก็คือทาลงไปเยอะๆเลย แดดบ้านเราคือมันวู้รุนแรงมาก เราก็คือต้องสู้แดดสุดพลัง ก็ทากันแดดลงไปเลย จุกๆ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงรองพื้นค่ะ ของเมมเบอลีนค่ะ เบอร์ 110 หมดแล้ว เอ้า หรือมันหมด โอเค ใช้จริงไม่จ้อจี้นะคะ จนหมด ชอบรองพื้นตัวนี้มากเลยนะคะ เขาจะมีความแบบเนื้อแมท ทำถึงมากเลย เราก็จะลงรองพื้นกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเน้นใต้ตาด้วย เพราะว่าใต้ตาก็จะมีความแบบคล้ำพอด้วยนะคะ ใช้ฟองน้ำนะคะ ใช้ฟองน้ำนี่มันจะทำให้แบบตัวรองพื้นของเรามันกลืนเข้าหน้าดีมากขึ้น เน้นตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าเบ้าตาเรามีความคล้ำ เราก็จะเน้นแบบใต้ตาข้างบนด้วยนะคะ โอเค ลงรองพื้นไปให้เนียนกริบเลยนะคะทุกคน ก็สังเกตดูว่าตรงไหนมันมีคราบหรือมันแบบเกลี่ยยังไม่หมดหรือเปล่า ก็ตบไปให้หมด
Wow.
ต่อไปก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ อีฟก็จะใช้แป้งฝุ่นธรรมดาเลย แต่จะลงแป้งด้วยแปรงนะคะ เพื่อเซ็ตผิว ลงคอด้วยนะคะเรียบร้อย วันนี้เราจะแต่งโทนแบบชมพูชมพูนะคะ อีฟก็จะใช้เป็นของตัวนี้นะคะ นาลี ตัวนี้ก็จะ เอาสีชมพูตัวนี้นะคะ สีชมพูอ่อนๆเพื่อมาลงเป็นเบสก่อน ลงไปเลย ลงขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะ เพราะว่าเราลืมตาขึ้นมาใช่ไหม ตาอีฟมันจะเป็นแบบสองชั้นหลบใน เราก็จะทาขึ้นมาข้างบนด้วย เพราะเวลาเราลืมตามันจะไม่ค่อยเห็นข้างล่าง เราก็จะทาแบบอย่างนี้ด้วยนะคะ ล่างก็นิดนึงนะคะ ไม่ต้องลงมือแรงลงแบบเบาๆ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าอีฟจะเอามาลงตาด้วย ใช้เป็นแปรงตัวนี้นะคะ แปรงแบบหัวตัดๆอย่างนี้ ก็จะจุ่มๆลงไป เอามาทาใต้ตาอย่างนี้นะคะทุกคน เข้มเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นอินไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าขอเป็นสีน้ำตาลนะคะ อีฟก็จะใช้เป็นตัวนี้หัวเล็กๆหน่อย ก็จะทาเข้าไปด้านในอย่างนี้ แค่นี้พอนะคะ ชมพูอย่างนี้ ก็จะใช้เป็นนิ้วเลยนะคะ ทาไปตรงกลางตา ทาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะทุกคน ลง glitter ด้านล่างด้วยนิดนึง แตะๆเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นเหมยลินดาตัวนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาล เวลากรีดอายไลเนอร์นะ อีฟจะทำอย่างนี้ด้วย มันจะง่ายเวลากรีด กรีดไปเลย ตรงไหนที่มันแบบเรายังไม่ได้เราก็ เติมเติมไปนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน กรีดไปเลย ยาวๆ ถ้าเรากรีดยาวมันก็จะทำให้ตาเราแบบดูยาวขึ้นมาด้วยนะคะ โอเค อายไลเนอร์เราก็จะประมาณนี้ ทำ dolly eye นะคะ ต่อไป อิฟจะใช้เป็นตัวนี้ ของอะไรไม่รู้ ทำตาอย่างนี้นะทุกคนนะ แล้วเราจะเห็นเป็น dolly eye ของเรา เราก็วาดเลย วาดตามตาเราเลย ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันทำตาอย่างเงี้ย อันนี้คือเทคนิคเฉพาะตัวนะคะ ยังไม่จบนะคะทุกคนขั้นตอนต่อไปก็จะใช้เป็น Into D ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นความแบบ glitter glitter สี Glow ใส่แค่ตรงกลางตานะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ใส่ตรงนี้ด้วย เพื่อให้ตาเรามันชัดขึ้นนะคะ ใช้เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ แล้วก็ถ้าแนะนำนะ แนะนำให้เอาเป็นแบบหัวเล็กๆ เวลาเขียนนะมันจะแบบธรรมชาติมากกว่านะคะ แล้วก็เขียน ด้านล่างเพื่อให้มันชัดขึ้น ให้ dolly eye เราชัดขึ้น ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำอย่างนี้ blend สักหน่อย เพื่อให้มันแบบไม่เป็นเส้นจนเกินไป ให้มันมีความ balance กันนิดหน่อยนะคะ ใช้ที่ดัดขนตาของอะไรก็ได้นะคะ มาสคาร่าก็จะใช้เป็นมาสคาร่าเขียวตัวนี้ตัวเดิม จึ้งมากดูสิ ยาวมาก ขนตาของเราก็จะมีความเด้งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อีฟก็ต้องการให้ตาอีฟชัดขึ้นเป็นตาสองชั้นนะ อีฟก็จะใช้เป็นตัวนี้ ก็อุปกรณ์ก็คือแหนบ แล้วก็เป็นน้ำนะคะ น้ำอย่างนี้ ถ้าเราซื้อสติกเกอร์มาเขาก็จะแถมอันนี้อยู่แล้วนะคะ ฉีดน้ำเข้าไป จึ๊บ เรียบร้อยนะคะ ตาของเรา ต่อไปก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ คิ้วของอีฟเทคนิคก็คือ จะใช้แปรงตัวนี้ ตรงหัวคิ้วนะคะ จะใช้เป็นสีฝุ่น เราก็เลือกเป็นสีอย่างนี้ ไม่เข้มมากนะคะ เราก็จะจิ้มจิ้มนิดนึงนะ แล้วก็ปัดตรงไปที่หัวคิ้ว ก็จะปัดแค่ประมาณนี้ เอาแค่ตรงหัวคิ้วออกมา ถ้าตรงไหนแบบรู้สึกว่ามันเข้มเกิน เราก็ใช้แบบนิ้วเก็บ ไม่ให้มันแบบมีความแบบเข้มไป เพราะคิ้วเรามันจะมีความทื่อนะคะ อีฟก็จะใช้เป็นของตัวนี้ของ Merlesca นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะวาดคิ้วไปเลย เราไม่ต้องการให้คิ้วเรามันห่างคิ้วเรามันตก เราก็ขึ้นมานิดนึงแค่นี้นะคะ โอเคแล้ว อีกข้างหนึ่งก็จะเขียนเหมือนกัน คิ้วข้างนี้อีฟค่อนข้างที่จะแบบ หัวหางคิ้วมันค่อนข้างที่จะตกนิดนึงนะคะ แล้วก็เขียนแบบ หางคิ้วให้มันชี้ขึ้นมา คิ้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วอีฟก็จะมาปัดคิ้วด้วยมัสคาร่าเขียวด้วยนะคะ ก็จะเอามัสคาร่าเขียวมาปัดคิ้ว เพื่อให้มันตั้งๆนะ ใช้เป็นของ 4U2 นะคะ เป็นเบอร์ 13 ค่ะ สีนี้คือน่ารักมากๆ จะได้ประมาณนี้ ทาเลยลงมาเลยนะคะ เลยลงมาเยอะๆเลย เพราะว่าปากอีฟค่อนข้างที่จะเล็ก อย่างนี้นะคะ แล้วด้านบนก็จะ ทาตรงนี้ แล้วก็กระจับ แล้วเราก็จะใช้มือนะคะ เกลี่ย ให้มีความฟุ้งนิดนึง เดี๋ยวเราจะเน้นตรงนี้ ทาออกมาแล้วสีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูแบบ ชมพูที่น่ารักมากๆเลย สีนี้ใช้เป็นแปรงตัวนี้ แล้วมันก็จะเหลือแบบสีน้ำตาลน้ำตาลติดอยู่ใช่ไหม อีฟจะแบบทาอะไรเงี้ย เพื่อให้ทรงปากเรามันชัดขึ้น ก็จะทา อันนี้เป็นของนาลี ตัวนี้จะเป็นลิปกลอสนะคะ จะใช้เป็นเบอร์ 04 เราก็จะใช้ความแบบ ทาแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ทาด้านล่างตรงนี้ โอ้ สวยมาก ทาตรงที่มันใหญ่มันวาวนะคะ ปากก็คือแบบ ฉ่ำ สวยมากจึ้งมากเป็นของ Q Paint นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 02 สีติดทนนานมากๆ แล้วสีน้องสีเขาก็จะมีความแบบชมพูอย่างนี้ นี่ก็จะทาตรงแค่ตรงนี้ก็พอนะคะทุกคน เอาตรงนี้ก็พอ แล้วก็ใช้แปรงอย่างนี้ เลยมาหน้าแก้มนิดนึง แต่ว่าอย่าให้เลย ตรงจมูกไป ถ้าใครแบบต้องการงานที่แบบติดทนนะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะทุกคน อยากเติมสีนี้เข้าไปอีกเพราะว่าสีเขาน่ารักอะทุกคน เวลาทาลงแก้มมันจะแบบ อย่างเงี้ย เราก็จะเติมลงไปนิดนึงก็ได้ สีให้มันเป็นสีแบบชัดขึ้นนิดนึง ขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลงไฮไลท์ค่ะ วันนี้จะใช้เป็นของ Cathy Doll นะคะ เป็นสีนี้ ไฮไลท์ตัวนี้คือสวยมากเลยนะ เบอร์ 02 ของ Cathy Doll ดู ปึ้ง ข้างนี้ไปอีก ปึ้ง โอเค แล้วก็ทาตรงจมูก จมูกอีก็จะทาเฉพาะจุดนะคะ เอาอย่างนี้ ตรงอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ พอ ขึ้นมาอย่างนี้วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอีจะไปทำผมก่อนนะคะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลุคสาวจีนของเราในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไปทำผมมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีความแบบหน้ามงหน้ามาเบาๆอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้อีฟแต่งลุคอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะแต่งให้ดู ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้อีฟด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย